ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ตั้งใจนะครับ
ย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ
ตอนนี้หยุดก่อนนะครับถ้าตอนนี้เราจะกลับเราต้องกำหนดว่าหยุดหนอ หยุดหนอหยุดหนอ ต่อไปอยากกลับก่อนครับอยากกลับ กลับหนอ ต่อไปกลับครับกลับหนอ สักอีกสักนิดหนึ่งครับถือการฝึกจงกรมขั้นพื้นฐานซ้ายย่างหนอ
ซ้ายย่างหนอ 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 ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ
หยุดหนอ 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 นักเรียนยกมือขึ้นสาธุในโลกอ้าวใครที่ดูอยู่ทางโซเชียลก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับวันนี้ฝึกนักเรียนนั่งสมาธิภาวนาแล้วก็เดินจงกรมพนมมือขึ้นครับก็ขออำนวยพรให้ทุกท่านที่ดูอยู่จงมีแต่ความสุขโชคดีทุกท่านทุกคนขอเจริญพร สาธุ ครับ